วันนี้ เป็นวันเปิดงานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรมและเป็นวันเปิดงานลานธรรมลานวิถีไทยประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าของวัดหนองหัวฟาน คณะกรรมการวัดหนองหัวฟานขอขอบคุณท่านนายกระยองเพ็ญประดุ นายกเทศมนตรีตำบลหนองหัวฟานเป็นอย่างสูงยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการเปิดงานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรมและเปิดงานลานธรรมลานวิถีไทยประจำปีนี้ของวัดหนองหัวฟาน โครงการลานธรรมลานวิถีไทยเป็นโครงการที่ดำเนินการตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งแห่งชาติฉบับที่สิบสอง โดยกำหนดให้ทุกภาคส่วน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ โดยให้ความสำคัญ ข้อความที่ว่า คนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาและสร้างสมดุลการพัฒนาในทุกมิติ เพื่อมุ่งให้คนในสังคมไทยเกิดภูมิคุ้มกันที่ดีพัฒนาประเทศอยู่ด้วยความสมดุลและยั่งยืนโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน โดยส่งเสริมให้คนในชุมชนพึ่งพาตนเองพอมีพอกินพอใช้ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในชีวิตและสมดุลตามบริบทของสังคมและวัฒนธรรมให้เป็นปัจจุบัน สอง เพื่อให้วัดเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาส่งเสริมการเรียนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม และถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมทั้งเป็นศูนย์รวมใจเทิดทูนสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ สาม เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา สี่ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้พระพุทธศาสนิกชน สร้างจิตสำนึก ให้ประชาชนยึดมั่นในค่านิยม หลัก หลักคนไทยสิบสองประการและนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำ ประจำวันอย่างมีคุณค่า ห้า เพื่อสนับสนุนการปรับปรุงภูมิทัศน์ส่งเสริมให้วัดเป็นแหล่งเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นแหล่งที่ เที่ยว ท่องเที่ยวเชิงธรรมะ ในการนี้ ทางวัดได้รับงบประมาณ จากสำนักวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท บัดนี้ ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้ ประกอบพิธีเปิดงานโครงการลานธรรมลานวิถีไทย ในโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ
กราบนมัสการพระครูศรีภาวนาวิสุทธิ์ เจ้าคณะอำเภอขามสะแกแสงที่เคารพ อย่างสูงยิ่ง กราบนมัสการพระเถรานุเถระที่เคารพยิ่ง เรียนอุบาสกอุบาสิกาและพี่น้องพุทธศาสนิกชน ที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธานในการเปิดงานพระเข้าสู่ปริวาสกรรมและโครงการ ลานธรรมลานวิถีไทย ของวัดหนองหัวฟานประจำปีคศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในวันนี้ โครงการลานธรรมลานวิถีไทยถือว่าเป็นโครงการที่ดี ส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลาง ในการน้อมนำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการปฏิพัฒนาชุมชน อันส่งผลดีต่อการพัฒนาประเทศชาติ